วันนี้นะคะครูเบลล่าจะให้หลักคิดนะคะ ในเรื่องของการที่เราออกมาไลฟ์หรือไม่เราจะถ่ายรูปนะคะ การออกสื่อโซเชียลก็เหมือนกับการที่เราไปเจอคนจริงๆตัวตนของเขาซึ่งหน้านะคะ เราเปรียบเทียบแบบนั้นเลย แต่ถ้าเราออกมาหน้ากล้อง แล้วเราคิดว่าเราเป็นนักข่าวมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะหลักการของการออกสื่อ Facebook หรือว่าออกสื่อโซเชียลในโลกยุคใหม่ มันไม่ใช่การอ่านข่าว เข้าใจข้อนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้น feeling ต่างๆ เวลาเราออกมาไลฟ์มันควรจะเป็นธรรมชาติ แล้วดูมีอารมณ์คำว่าอารมณ์ก็คืออารมณ์สดชื่น อารมณ์แจ่มใส ยิ้มแย้ม หัวเราะ แต่ถ้าสมมุติเรามาเป็นนักข่าวแบบนี้นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือเป็นอารมณ์ยังไงคะ อารมณ์ตึงเครียดแล้ว แล้วคนก็จะไม่มาดูคุณ ดังนั้นนะคะ การที่คุณจะออกมาไลฟ์มือใหม่จำไว้เลย คือคุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ฝึกตัวเองเป็นธรรมชาติให้ได้มากที่สุด แล้วเหมือนกับที่คุณคุยกับเพื่อน คุยกับคนที่รู้จัก คุยกับคนที่คุ้นเคยของคุณนะคะ คุณไม่ต้องเกรง อันนี้มันฝึกยากนิดนึงนะคะสำหรับมือใหม่ แต่คุณต้องฝึกค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ การถ่ายรูปก็เหมือนกัน บางคนนะคะ เวลาถ่ายรูปก็ มันน่าดูไหมคะ แต่ถ้าคุณเบลล่าทำอีกแอคหนึ่งให้ดู มันต่างกันไหม การถ่ายรูปแต่ละแอคของคุณเบลล่าก็จะมีอารมณ์ มันสื่อถึงอารมณ์ที่สดใสสดชื่น ถ้าหากว่าเราสื่ออารมณ์ที่มันตึง มันเครียด มันเป็นทางการ มันไม่ดึงดูดคนนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะ คือการไลฟ์จะต้องเป็นอะไรที่ดูแล้วมันเรียว มันเป็นธรรมชาติ และเวลาเราถ่ายรูปก็เหมือนกัน รูปของคุณที่ออกมาในสื่อโซเชียลนะคะ มันควรจะแสดงถึงอารมณ์ค่ะ อารมณ์ อารมณ์คือความรู้สึก คนที่เขาดูเข้ามา มันจะสัมผัสกับสิ่งที่คุณแอคตรงนั้นได้ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้เพจของคุณหรือว่าตัวตนของคุณเป็นที่จดจำและเป็นที่ประทับใจ วันนี้ครูบาร่าขอลาไปก่อนนะ เอาไว้คลิปหน้าจะมาให้สิ่งดีๆอีกเช่นเคย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูบาร่าด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ